ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวแรกจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง Roblox นะคะ Roblox เขาออกสิ่งใหม่ขึ้นมาก็คือ Metaverse ใน Roblox ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่า Metaverse เนี่ย คือมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ของ NFT หรือ Crypto เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่า Metaverse คือพื้นที่ที่นอก Crypto นอก NFT ก็สามารถเป็น Metaverse ได้เช่นกันนะคะ โดยนะคะอย่าง Roblox เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency เลย เราไม่สามารถใช้คริปโตเติมเงินใน Roblox ได้ เราไม่สามารถจะซื้อไอเทมเสื้อผ้าหรือส่วนประกอบต่างๆ ที่อยู่ในตัวละคร Roblox อะค่ะในแพลตฟอร์ม NFT ได้นะคะ แต่ Roblox บอกว่าเขาเตรียมตัวเข้าสู่ Metaverse ด้วยกันมี Metaverse Fashion Trend มันสำคัญยังไงนะคะ Metaverse Fashion Trend เนี่ยเขาบอกว่า Roblox นะคะเขาเห็นว่าผู้คนนะคะหันมาใช้โลกในออนไลน์กับโลกชีวิตจริง แทบจะเป็นโลกเดียวกันเลยอะค่ะ อย่างสมมติว่าถ้าเทียบเป็นไม่ใช่เกมก็ช่างเป็นในโซเชียลมีเดียก็ช่างนะคะ ตัวตนเราในโซเชียลมีเดียตัวตนเราใน Twitter ใน Facebook ใน Telegram ในอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่ามันสำคัญมาก เราจะโพสอะไร เราจะคอมเมนต์อะไร เราจะไลค์อะไร จะรีทวีตอะไร จะแชร์อะไร เราก็มองว่า เรากังวลว่าถ้าเราทำไม่ถูกใจคนอื่น แล้วคนอื่นจะมองเราไม่ดี หรือว่าถ้าเราทำออกมาในลักษณะนี้ คนอื่นก็จะมองเรามาเป็นบุคลิกแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้ว ซึ่งทุกอย่างในโซเชียลมีเดียมันมีอิทธิพลมีผลกับตัวเราหมดเลย เกมก็เช่นกันนะคะ บางคนมองว่าแบบการที่เรามีตัวตนในเกม เราแค่แบบบางคนแค่เล่นเกมเก่งอย่างเดียวอะ่ะ ก็สามารถที่จะทำให้คนในชีวิตจริงที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ก็มาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ บางคนแบบแต่งตัวดูดีมากเลยในเกมอย่างเงี้ย หรือว่ามีภาวะความเป็นผู้นำสูงในเกม คนในชีวิตจริงก็อาจจะสนิทกับเขามากขึ้นนะคะ หรือว่าคนในเกมด้วยกันเองก็อาจจะให้ความเคารพความนับถือความไว้วางใจเขามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตนในเกมคือสิ่งที่คนรุ่นใหม่ ๆ เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันไม่ใช่อะไรที่ไม่มีจริง แต่มันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีจริง แต่มันแค่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่แบบชีวิตประจำวันเราเจอทั่วๆไปอะค่ะ แต่มันไปอยู่ในหน้าจอนะคะ มันก็คืออีกกระจกที่สะท้อนความเป็นตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟชั่นของ Roblox กับบริษัทแฟชั่นต่างๆ ก็เลยมองว่าอ้าวถ้าสมมติว่าคนชอบบริโภคของแบรนด์เนมใส่ของแบรนด์เนม คนชอบแต่งตัวให้มันดูทันแฟชั่นทันสมัยนะคะ ก็ คนเขาจะไม่แต่งตัวใน โลกชีวิตจริงอย่างเดียว แต่เขาก็อยากจะแต่งตัวตัวละครในเกมให้มันดูดีบ้างนะคะ เพราะบางคนเนี่ยตัวละครใน เกมคือดูแบบธรรมดามากดูเชยมาก แต่ว่าโลกชีวิตจริงนี่แต่งตัวจัดเต็มมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Roblox เขาก็เลยร่วมมือกับนี่นะคะ หลายแบรนด์เลยนะคะ Gucci Nike Burberry Ralph Lauren Tommy Hilfiger Vans อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมี นี่นะคะ Puma Forever 21 อะไรเป็นต้นนะคะ คือเขาร่วมมือกับ แพลตฟอร์มเหล่านี้ ในการที่จะให้บริษัทเหล่านี้ มาโฆษณาของตัวเองใน Roblox เหมือนแบบ คุณมีตัวละครใน Roblox ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็คุณอยากจะแต่งตัวในตัวละครเนี้ยให้มันแตกต่างออกไป แต่ถ้าคุณแต่งตัวแบบเป็น แบรนด์เป็นยี่ห้อ Roblox เลยอะค่ะ คุณจะเสียเงินค่าซื้ออันเนี้ยไม่แพงเท่ากับการซื้อของแบรนด์เนมใน Roblox ถ้าคุณใส่เสื้อที่ผลิตโดยบริษัท Roblox ในเกม Roblox คุณก็เสียเงิน จำนวนหนึ่ง แต่ถ้าคุณใส่เสื้อ Gucci ใน Roblox คุณจะเสียเงินแพงกว่าอย่างเงี้ย แล้วคือคนที่เล่น Roblox เขาจะรู้กันว่าอ่ะ อันนี้คือของ Gucci นะ อย่างเงี้ย แล้วก็ เหมือนกับ คนที่ชอบของแบรนด์เนมก็จะสนใจสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็ เขาก็บอกว่าคือมันไม่ใช่แค่เป็นพื้นที่ของ การที่คนจะสามารถซื้อของแบรนด์เนมได้มากขึ้น สะท้อนตัวตนความเป็นเราได้ในโลกเสมือนจริงมากขึ้นนะคะ แต่ว่า อีกอย่างเนี่ยคือมันจะช่วยทำให้กระตุ้น การให้แบบผู้ผลิตมีความสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ คือคนในชีวิตจริง กับตัวละครในเกม ก็ บางทีไอเทมต่างๆ ก็จะมีแบบความแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นว่า ถ้าเป็น Nike อ่ะ Nike ในชีวิตจริงมีรองเท้าแบบ รูปทรงลวดลายอะไรแบบที่ว่าเราไม่สามารถหาซื้อได้ในโลกออนไลน์นะ ไม่สามารถหาซื้อเป็น NFT ได้ ไม่สามารถหาซื้อเป็นไอเทมใน Roblox ได้ แต่หาซื้อได้แค่รองเท้าในชีวิตจริงเท่านั้นที่เป็น Nike รุ่นนั้นสีนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็น ใน Roblox นะคะ มันจะมีไอเทมแบบ Limited Edition ของ Nike นะคะ แบบว่า หาซื้อได้ในโลกออนไลน์เท่านั้น จะไม่มีในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นผู้ผลิตเป็นแบบแฟชั่นดีไซเนอร์เขาก็แบบ ใช้ความคิดความสามารถในการออกแบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วมันก็เป็นการแบบ ช่วยกระตุ้นการหางานของคนด้วยอะค่ะว่า คือคนที่ทำงานในแผนกแบบออกแบบแผนกดีไซน์แผนกดีไซเนอร์อย่างเงี้ย แล้วถ้าเขาไปทำงานร่วมกับคนที่ทำงานด้าน 3D drawing หรือว่าเขาแบบ มีทักษะเหล่านั้นด้วยติดตัวนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะมีงานทำได้โดยไม่ให้ AI มาแย่งงานเรานะคะ แล้วก็ความสร้างสรรค์เนี้ยที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆเนี้ยค่ะ ก็ จะได้แบบ ถูกจดลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องนะคะ ว่าจะไม่ให้ใครมาลอกเลียนแบบได้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแล้วทีนี้ถ้าบริษัท Roblox ต้องการจะให้เกิด Metaverse ใน Roblox เรื่องแฟชั่น บริษัทแฟชั่นอย่างเช่น Puma Gucci Nike ต้องการจะให้เกิด Metaverse ในโลกแฟชั่นนะคะใน Roblox แล้วผู้เล่นคนใช้งานทั่วๆไปเลยอะค่ะ คน ทั่วๆไปเลย เขามีความต้องการในสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ ปรากฏว่า เขาก็ไปทำ survey มาค่ะ ไปสำรวจมานะคะจำนวนนี่นะคะ จะสำรวจคนที่อายุ 14-24 ปีนะคะ จำนวน 1,000 คนนะคะในอเมริกาว่า เขาต้องการสิ่งนี้ไหม ก็ผลสำรวจออกมาว่า 70% ของคนทั้งหมดนะคะ ต้องการสิ่งนั้น แล้วก็ เกือบๆ 75% บอกว่าจะซื้อแน่นอนนะคะ แล้วก็คือ 1,000 คนเนี่ย 700 กว่าคน เกือบๆ 750 คน บอกว่าถ้ามีสิ่งนี้ขึ้นมาจะซื้อแน่นอนนะคะ แล้วก็ ประมาณ 700 คนนะคะ จาก 1,000 คนบอกว่า คือ การแต่งตัวในโลก เกมอะค่ะ ก็จะแบบสนใจนะ แล้วก็จะแต่งตัวให้เหมือนกับสิ่งที่ตัวเองแต่งอยู่แล้วในชีวิตจริงนะคะ แล้วก็ ส่วน 47% นะคะ ก็เกือบครึ่งหนึ่งนะคะ 470 คนจาก 1,000 คนบอกว่า ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ คือจะแสดงความเป็นตัวเองได้เต็มที่ เหมือนกับว่าในโลกชีวิตจริงใช่ไหมคะ อาจจะ อยู่บ้านกับ มีพ่อแม่อยู่ด้วย มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย แล้วก็แบบแต่งตัวไม่ได้เปรี้ยว ไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าในโลกออนไลน์นะคะ หรือ สมมติไปทำงานแล้วก็ แต่งตัวแบบสีสันฉูดฉาดไม่ได้ สักไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ในโลกออนไลน์เราอยากให้ตัวละครเราสัก หรือตัวละครเราใส่สีฉูดฉาด หรือแบบ ถ้าในโลกชีวิตจริงกลัวว่า กระบวนการการซัก การรีดการอะไรของเราแบบยังไม่ได้ดีพอที่จะแบบรักษาของแบรนด์เนมได้ เราไปซื้อของแบรนด์เนมในโลกออนไลน์มันจะ รักษาได้ดีกว่า มันจะอยู่คงทนกับเรามากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ มันจึงเป็นอะไรที่ทำให้คน 47% บอกว่า เราในโลกออนไลน์เนี่ยเราแสดงความเป็นตัวเองออกมาได้เต็มที่ แต่ในโลกชีวิตจริงเราแสดงความเป็นตัวเองของเราอะไม่ได้นะคะ โดยนะคะ คนที่ทำแบบสอบถามเนี่ยเขาก็บอกว่า 70% ให้เห็นความสำคัญว่าควรจะมีทุกสีผิวนะคะ ในตัวละคร Roblox นะคะ แล้วก็แบบพวกแฟชั่นต่างๆ แบบเป็นชุดที่ใส่เข้ากับทุกสีผิวนะคะ แล้วก็คือ เป็นตัวละครแบบที่มีทั้งผิวสีเข้มผิวสีอ่อนนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบคนผอมคนอ้วนคนอะไรเงี้ย เพราะว่า มันจะได้เข้ากับโลกชีวิตจริงนะคะ สมมติว่า ถ้าสมมติในโลกออนไลน์มีแต่แบบ ผู้ชายขาวหล่อผู้หญิงขาวสวย หุ่นดี ทั้งผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ย แล้วเกิดในโลกชีวิตจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ พอเขาใช้ตัวละครใน Roblox ที่เป็นแบบนั้นนะเขาก็รู้สึกว่า เขากำลังไปโกหกคนอื่นอยู่นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า คืออันนี้ไม่ใช่ตัวเขาแต่เป็นแค่ตัวละครในเกมตัวหนึ่งอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย สมมติว่าเขาเป็นแบบ ผู้ชายอ้วนเตี้ยดำนะคะ เขาก็อยากจะให้ตัวละครในเกมก็เป็นผู้ชายอ้วนเตี้ยดำเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้สะท้อนความเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบทุกสีผิว ทุกทรงผม ทุกสีผมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้คือ Key Insight ของในเรื่อง Roblox นะคะว่า Metaverse มาแน่นอนนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งใน ทาง OpenAI นะคะ เป็นฟังก์ชันของ OpenAI ที่ชื่อว่า DALL-E หากใครจำได้นะคะ OpenAI ก็คือเป็น อย่างนี้นะคะ เป็นเหมือน หลายๆคนรู้จัก OpenAI มาจาก ChatGPT นะคะ ว่าสมมตินะคะบอกว่า write พิมพ์สมมติว่าพิมพ์นะคะว่า explain me what Bitcoin is นะคะ อ้าว ไม่ได้ <laughs> ก็รอนานพอสมควรเลยนะคะ ก็ คร่าวๆนะคะก็คือ OpenAI เป็น สิ่งที่คนรู้จักกันมากจาก ChatGPT นะคะ เอามาแล้วนี่ ฉันจะกดปิดไปทำไม นี่นะคะ สมมติว่าพิมพ์นะคะว่า explain me อ่ะ What Bitcoin โอเค สมมติว่าพิมพ์นะคะ มาแล้ว เมื่อกี้โหลดช้านิดนึงนะคะ สมมติว่าพิมพ์อย่างนี้แล้วกัน write me a thesis proposal about Bitcoin นะคะ thesis ก็คือวิทยานิพนธ์นะคะ คือ proposal มันจะเป็นโครงร่างของวิทยานิพนธ์ที่จะส่งก่อนที่จะเขียนจริงนะคะ สมมติใครที่อยากเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ Bitcoin อย่างเงี้ย แล้วกลัวว่า ถ้าคิดเองแล้วจะไม่สร้างสรรค์มากพอ แล้วแบบไปลอกคนอื่นใน Google อย่างเงี้ย แล้วจะโดนจับได้ว่าลอก แล้วก็แบบจะโดนลงโทษอะไรอย่างงี้นะคะ บางคนก็คิดว่าอ่ะ นี่ไง ฉันก็หากินกับการ ใช้ ChatGPT ให้ ChatGPT มาเขียนวิทยานิพนธ์ให้นี่ดู มี title มี introduction มี background research question methodology significance of study conclusion อะไรอย่างนี้นะคะ สมมติเราบอกไม่พอ Write me research hypothesis สมมตินะคะ อ่ะ แล้วก็ เนี่ย คือก่อนหน้านี้เขามีหมดทุกอย่างแล้วว่า บทนำอะไร ที่มาและความสำคัญอะไร คำถามในการวิจัยอะไร ใช้วิธีศึกษาอะไร บทสรุปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย สมมติฐาน 1 2 3 4 5 อะไรนะคะสำหรับงาน thesis นะคะ ซึ่งคือคำพูดของเขามันดูเป็นวิชาการมากเลยนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นเนี่ย คือมันมีคนเคยเอา ChatGPT ไปตรวจสอบว่า เออ เนี่ย ถ้าเอา ChatGPT ไปสอบข้อสอบมหาลัย แล้วจะได้ผ่านไหมนะคะ สรุปก็คือมหาลัยดังๆในต่างประเทศ ChatGPT ยังสอบผ่านเลยนะคะ แล้วก็ได้ประมาณเกรด B นะคะ ซึ่งก็ไม่ขี้เหร่เลยนะคะ สมมติว่าเนี่ย ได้มาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ ถ้าเราอยากจะแบบ พิสูจน์ว่า ไอเนี้ยมันหามาจาก AI หรือว่ามัน ให้คนทำนะคะ เราก็ copy ไป paste ตรงนี้ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ของ OpenAI นะคะ คือ AI Text Classifier นะคะ copy paste แล้วกด submit ปุ๊บนะคะ โอเค เอาใหม่ สมมตินะคะเป็นอันนี้เลย ตั้งแต่คำว่า title นะคะ เลื่อนลงมา แล้วก็เราลองลบ คำพูดพวกนี้ก่อนนะคะ ว่าแบบ ลบคำพูดที่เราออกคำสั่งมันนะคะ ว่ามันตรวจสอบได้จริงหรือเปล่าว่ามนุษย์เขียนหรือ AI เขียนนะคะ คือ AI Text Classifier เป็นฟังก์ชันใหม่ที่ออกมาโดย OpenAI นะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบว่า สิ่งที่หามาเนี่ย ยาวๆเนี่ยคือ มาจากการที่ ChatGPT เป็นคนเขียนให้ หรือมาจากการที่แบบ มนุษย์คิดเองเขียนเองนะคะ พอกด search แล้วมันก็บอกว่า the classifier consider the text to be likely AI generated ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่า เป็นการที่ AI เขียนแทนมนุษย์นะคะ แปลว่าอะไร ถ้าสมมติว่ามีคนส่ง thesis อันนี้ไปหาอาจารย์ใครก็ช่างนะคะ เนี่ยพิมพ์อย่างนี้ไปเลยนะคะ หาจาก ChatGPT แล้ว copy paste ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วส่งอาจารย์ อาจารย์ก็จะแบบเอามาเช็คในอันนี้นะคะ แล้วก็พอรู้ว่าเป็น AI สร้างขึ้นมา เราไม่ได้คิดด้วยตัวเอง อาจารย์ก็อาจจะให้ตกได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอันใหม่อันหนึ่งนะคะ แล้วนอกจากเรื่องแชทเนี่ยยังมีเรื่องรูปภาพนะคะ สมมติว่าเราแบบใส่คำสั่งไปที่ข้างบนนะคะ คือไอสิ่งที่ generate รูปภาพเนี่ย มันจะคล้ายๆกับไอ Midjourney ของ Discord นะคะ หากใครจำได้ Midjourney จะเป็น AI ที่ล้ำมากของที่เปิดให้เล่นใน Discord นะคะ ให้เราสามารถ generate รูปภาพต่างๆ ได้นะคะ คือมันจะคล้าย Midjourney ตรงที่ว่า 1. พิมพ์คำสั่งไปแล้วมันจะ generate มาเป็นรูปนะคะ 2. คือถ้าพิมพ์แต่คำสั่งลอยๆ มันจะได้รูปไม่สวย แล้วถ้าแบบเราใส่โค้ดอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นสมมติ Ultra Detail Photo Realistic Upscale Unreal Engine 5 Photo Realism อ่ะสมมติ Pixar ด้วยแล้วนะคะ แล้วก็ Thai Temple นะคะ ก็คือเราต้องการรูปของวัดในไทย Thai Temple นะคะ แต่เราใส่ความสวยงามไว้ข้างหน้าเยอะแยะนะคะ สมมติกด generate ปุ๊บนะคะ นี่นะคะ ออกมาซะสวยเลยนะคะ รูปแต่ละรูป นี่นะคะ นี่รูปแรก นี่รูปที่สอง นี่รูปที่สามและนี่รูปที่สี่นะคะ ซึ่ง DALL-E นะคะ เป็นอะไรที่มันใช้ฟรีนะคะ โดยการล็อกอินผ่าน Account ที่เราล็อกอิน ChatGPT ตามปกตินั่นแหละนะคะ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันในนี้ไปนะคะ มันก็จะวาดรูปมาให้นะคะ ซึ่งวาดค่อนข้างสวยนะ แล้วว่าคุณภาพมันโอเคอยู่เผลอๆดีกว่า Midjourney ด้วยซ้ำนะคะ ก็ลองเล่นกันดูได้นะคะ lab.openai.com/editor นะคะ โอเคสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็นี่นะคะ เขาบอกว่ามีคนลองใช้ GPT 3 ในการเขียนเทคออกมา แล้วก็ปรากฏว่าไอตัวที่เช็คเทคเมื่อกี้อะค่ะว่า AI เขียนหรือมนุษย์เขียนเนี่ย มันเช็คไม่ได้เมื่อใช้ GPT 3 เป็นคนเขียน ถามว่า GPT 3 คืออะไรนะคะ คือ OpenAI เนี่ย มันมี ChatGPT แบบไม่เสียเงิน แบบไม่เสียเงินเนี่ย บางครั้งเราก็เข้าไม่ได้ เขาจะบอกว่าคนใช้งานเยอะ แล้วเขาจะไม่ให้เราเข้านะคะ แล้วบางครั้งเนี่ย คือเขาบอกว่า คือเหมือนกับเราถามอะไรไปมันก็ไม่ยอมตอบหรือมันตอบช้านะคะ คือมันอาจจะด้วยเพราะหลายเหตุผล เหตุผลแรกที่มันเข้าไม่ได้หรือมันตอบช้า เพราะว่าเราไปถามคำถามไร้สาระกับมันนะคะ แบบถามแบบ เออเป็นยังไงสบายดีไหม เราวันนี้เราไปเจอเรื่องนี้เรื่องนั้นมานะอวยพรวันเกิดให้ฉันหน่อยสิแบบพิมพ์อะไรแบบที่มันเป็น daily life นะคะ ไปคุยกับ ChatGPT ไม่ใช่อะไรที่มันดูเป็นจริงจัง ไม่ใช่อะไรที่เป็นวิชาการมากๆอะค่ะ อันเนี้ยทาง ChatGPT บอกว่ามันจะทำให้ข้อความเราอะถูกซ่อนนะคะ แล้วก็แบบถูกเมินเขาจะไม่ตอบข้อความเราข้อความของเราเนี่ยหรือจะตอบช้ามาก แล้วข้อความครั้งต่อๆไปเนี่ย เราก็จะอยู่ใน blacklist ว่าเขาจะตอบเราช้าลงกว่าเดิมนะคะ เขาจะให้สิทธิ์เราในการเข้าถึง ChatGPT น้อยลงกว่าเดิมนะคะ อันนี้คือธรรมชาติของ ChatGPT แต่ว่า ChatGPT เป็นแบบฟรีนะคะ แต่ว่า GPT 3 เนี่ย มันก็คือ ChatGPT เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบเสียตังค์นะคะ ซึ่งแบบเสียตังค์เนี่ยมันจะได้คุณภาพดีกว่ามากเลยนะคะ แล้วแบบเสียตังค์เนี่ยมันจะเข้าถึงได้ตลอดเลยนะคะ แล้วคือคนนี้ลีออเนี่ยค่ะ ผู้ใช้งาน Twitter รายนี้ เขาใช้ GPT 3 เขาเสียเงินให้ OpenAI นะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ อะไรที่มันใช้งานได้ดีกว่า ChatGPT นะคะ แต่เขาให้ GPT 3 เนี่ย มาเขียนเทคให้นะคะ ซึ่ง GPT 3 กับ ChatGPT เป็นคนละตัวกันนะ แต่เป็นของบริษัทเดียวกัน พอ GPT 3 เขียนเทคให้แล้วไปให้ ChatGPT เช็คว่ามันมาจากไหน ปรากฏว่าเขาไม่ทราบว่ามาจากไหน เขาไม่ทราบว่า AI เขียน เขาคิดว่ามนุษย์เขียนซะด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดของ ChatGPT นะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับของ Unusual Whale นะคะ บอกว่าระวังให้ดีนะ คือเดือนมกราคมที่ผ่านมา เป็นเดือนเดียว เป็นเดือนแรกของปีที่แบบ เปิดปีมาฉลองปีใหม่กันด้วยตลาดที่เขียวมากๆ bull มากๆนะคะ แต่ว่าทางผู้ใช้งาน Twitter อะไรเนี่ย Unusual Whale นะคะ ซึ่งมีผู้ติดตาม1,100,000 คนนะคะ เขาบอกว่า ทางตัวเนี้ยค่ะ Unusual Whale เขาบอกว่าจากข่าวที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย คือตลาดคริปโต ตลาดหุ้น ตลาดเกี่ยวกับการเงินของนี่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคริปโต จะตกลงมากๆ แล้วก็จะ bear ถึงขั้นที่ว่า bear ไปยาวๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าขายทันให้รีบขายตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ถามว่าเพราะอะไร Unusual Whale ให้เหตุผลว่าอะไร ก็ PayPal หุ้น PayPal คือบริษัท PayPal เขาไล่พนักงานออก 2,000 คน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีบริษัท Google บริษัท Microsoft บริษัทอะไรต่างๆ ไล่พนักงานออกจำนวนมากนะคะ ซึ่งเขาอ้างว่าช่วงโควิด จ้างพนักงานมามากเกินไป แล้วไม่ได้ต้องการพนักงานมากขนาดนั้น ก็เลยไล่ออกบางส่วนนะคะ แต่นั้นคือถ้าคุณเชื่อ narrative ใหญ่ของบริษัทพวกนี้ไง แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณอาจจะบอกว่าเขาไล่ออกเพราะว่ามันเศรษฐกิจเนี่ยนะตอนนี้มันมูลค่ามันเฟ้อเกินไป มันฟองสบู่เกินไป และเขาว่ารู้มูลค่าความเป็นจริงของมัน และเขารู้ว่าถ้าเศรษฐกิจคือถึงเวลาที่ทุกอย่างจะราคาลงแล้วอะถึงเวลาที่หุ้นจะตก เงินเฟ้อของแพงขึ้นอะไรต่ออะไรนะคะ คริปโตตก แล้วบริษัทพวกนี้จะเสียรายได้จำนวนมากจะลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเขาก็เลยไล่พนักงานออกเพื่อที่ว่าจะไม่ต้องจ่ายเงินเดือน จะลดภาระเรื่องเงินเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณของการที่ตลาดคริปโตจะ bear market มากๆเลยนะคะ ตลาด NFT ก็เช่นกันนะ ซึ่งแล้วก็ NASDAQ อะค่ะ เขาบอกว่ามันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วตั้งแต่ 2001 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นถึงจุดยอดจุดสูงสุดแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะลงนะคะ แล้วก็มีอีก 2 ประเด็นนะคะ ก็คือจิมเครเมอร์บอกว่า ตอนนี้ตลาดมันอยู่ในช่วงขาขึ้น ให้ทุกคนรีบซื้อนะ และจิมเครเมอร์คือคนเนี้ย เนี่ยค่ะ พิธีกรที่หัวล้านๆคนนี้ของช่อง CNBC นะคะ คือเขาบอกว่าคือจิมเคเมอร์เคยมีข่าวเมื่อตุลาคมปีที่แล้วนะคะว่า เขาขอโทษว่าที่บอกทุกคนว่าให้รีบแห่กันซื้อหุ้นของ Meta สิแต่หลังจากที่เขาบอกเนี่ย ไม่นานหุ้น Meta ร่วงลงแรงมากๆเลยนะคะจนมูลค่าแทบไม่เหลือเลย คือร่วงหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะคะหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วเขาก็ออกมาขอโทษที่ทำแบบนั้นนะคะซึ่งคนเขาก็วิจารณ์กันว่าเขาดันหุ้น Meta ในตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าจิมเคเมอร์ถือหุ้น Meta แล้วเขาต้องการขายแต่ว่าถ้าคนซื้อมีไม่มากพอเขาก็ขายได้ราคาไม่ดี เขาก็เลยกระตุ้นให้ใครก็ไม่รู้มาซื้อนะคะแล้วก็เพื่อที่ว่าเขาเนี่ย จะได้สามารถ มาขายหุ้น Meta ได้ในราคาที่เขาพึงพอใจนะคะแล้วเขาก็จะเทเขาก็จะไม่สนใจเลยนะคะแต่ว่าเขาโดนวิจารณ์เยอะเขาก็เลยออกมาขอโทษนะคะ ซึ่งมันก็เข้าทางกับตัวนี้นะคะก็คือ จิมเคเมอร์ดันคริปโตมากๆช่วงนี้เพราะเขาอาจจะถือคริปโตอยู่ก็ได้นะคะแล้วเขาอาจจะอยากขายในราคาที่ดีที่สุดนะคะ เขาก็เลย เหมือน FUD ให้แบบ มันเหมือน ยุยงให้ซื้อมากๆนะคะ แล้วก็ไมเคิลเบอร์รี่อันนี้พูดตรงข้ามกันเลยนะคะไมเคิลเบอร์รี่บอกว่าให้รีบขาย ไมเคิลเบอร์รี่เป็นใครนะคะไมเคิลเบอร์รี่คือคนที่เคย เตือนเรื่องการลงทุนแล้วก็แบบเตือนถูกต้องด้วยนะคะ แล้วเขาเคยเตือนเรื่องการ short นะคะในช่วงที่ราคาตลาดใกล้ตกว่าแบบ ถึงช่วงนี้แล้วให้รีบ short สิไมเคิลเบอร์รี่คือ นี่นะคะ เจ้าของ Twitter ที่ ID Michael J. Burry นะคะ ID เขาแล้วก็ Twitter ชื่อ Cassandra BC นะคะ เป็นอีกหนึ่งนักทำนายอนาคตของคริปโตนะคะ ซึ่งก็คือ คล้ายๆกับลุงคาโปคริปโตคาโปนั่นแหละนะคะ แล้วคือมันมีคราวหนึ่งที่ว่า เขาเคยทายถูกมากๆว่าให้รีบ short แล้วก็ราคา short แบบราคามันก็ลงจริงๆนะคะคนที่ short ก็ได้เงินเยอะจริงๆนะคะ รอบนี้ไมเคิลเบอร์รี่พูดนะคะบอกว่าให้รีบขายซะนะคะ แล้วก็ ข่าวต่อไปนะคะ CANTO นะคะอันนี้คือตัวเราเองนะคะตัวอีฟเองเคย ถามพี่ป้อมนะคะว่า CANTO ควรจะซื้อไหมนะคะแล้วก็ส่วนตัวก็ไปศึกษามาด้วยนิดนึงนะคะตั้งแต่ตอนมันราคาประมาณ นี่นะคะตั้งแต่ตอนมันอยู่ตรงเนี้ย 0.070 นะคะจนตอนนี้ 0.0 0.431 แล้วนะคะ คือราคามันขึ้นมาประมาณ เกิน 600% แล้วนะคะคือตอนนั้นเนี่ยอีฟเข้าใจดีว่าทำไมพี่ป้อม ไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะคะตอน 0.070 เพราะว่า อย่างแรกเลยเนี่ยคือ คุณซื้อลำบากในเนี้ยคือมันมี DEX ของ CANTO แล้วก็มี CEX นะคะ และทั้ง DEX ทั้ง CEX เนี่ยคือปกติถ้าเป็นเหรียญตัวอื่นที่มีคุณภาพมากพอนะคะ คุณควรจะหาซื้อได้ทั้งจาก DEX ทั้งจาก CEX ไม่ใช่ว่าคุณต้องซื้อจาก CEX แล้วก็โอนไป DEX อย่างเดียวเท่านั้นแล้วจะขายก็โอนจาก DEX มา CEX แล้วค่อยขายอย่างเงี้ยถ้าเกิด CEX เขาปิดตัวขึ้นมาหรือเขามีปัญหาด้านการเงินอ่ะเราจะทำยังไงอ่ะถูกไหม อันนี้ก็จะลำบากเลยนะคะ คือเอาง่ายๆอ่ะ CANTO มันอยู่ใน CANTO Chain นะคะ แล้วมันเหรียญใหญ่อ่ะมันคือเหรียญ CANTO ต้องมีเหรียญ CANTO เพื่อที่จะ จ่ายค่าแก๊ส แล้วมีเหรียญ CANTO เพื่อใช้ในการใช้ CANTO DEX แต่เหรียญ CANTO ซื้อจากที่อื่นไม่ได้เลย นอกจากซื้อจาก CEX พวกเนี้ยอย่าง MEXC หรือ CoinEx หรือ Forte Swap อย่างเงี้ยสมมติ MEXC ใช้ได้ในประเทศไทย ถามว่าคนไทยที่รู้จักและใช้งาน MEXC อยู่มีกี่เปอร์เซ็นต์ มีกี่คนนะคะ แล้วถ้าเราต้องซื้อจาก MEXC แล้วโอนมา MetaMask ของเรา ใน CANTO Chain นะคะ แล้วยังไงอะแล้วถ้าสมมติ MEXC วันหนึ่งเขา มีปัญหาทางการเงินขึ้นมา เขาเจ๊งขึ้นมาแล้ว CANTO เราก็จะหายหมดเลยนะคะ คือเราไม่สามารถที่จะ bridge หรือ swap เหรียญอื่นไปเหรียญ CANTO หรือจาก chain อื่นมา CANTO Chain ได้นะคะ เพราะว่าเหรียญ CANTO มีแค่ใน chain CANTO เท่านั้น เพราะงั้นมันเลยอันตรายมันเลยน่ากลัวมากเลยนะคะ แม้ว่าราคามันขึ้น 600%แต่ว่า อย่างแรกเลยเนี่ยคือการใช้งานจริงมันไม่ได้เยอะพอ แล้ว การซื้อขายมันแปลกๆนะคะ อันนั้นคือการใช้งานในช่วงนี้นะคะ ตอนช่วง ธันวามกราคม2023 ซึ่งแบบ น้อยมากๆเลยนะคะ แบบประมาณ เท่าไหร่ หลักแสนดอลลาร์นะคะ ไม่ถึง1ล้านดอลลาร์เลยซะด้วยซ้ำแต่พอราคาขึ้นพอมันฮิตกันอย่างเงี้ย ติดเทรนด์ติดอะไร คนก็เลยแห่กันไปซื้อนะคะ เป็น volume ต่อวันเกิน 30 ล้าน โอเค ซึ่งแม้ว่า volume มันจะเยอะแล้ว แต่ว่าการซื้อขายมันยังแบบเสี่ยงมากๆเลยนะคะ ก็ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะคะ แล้วก็มันขึ้นมาเยอะแล้ว มันจะลงไป เหลือมูลค่าต่ำกว่านี้มากๆ อีกเมื่อไหร่เนี่ย ก็ไม่มีใครทราบได้นะคะ ก็วันนี้ขอฝากไปเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ